นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ก็ วันนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนช่าง เอฟ ซี แล้วก็ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมนะครับ ซ่อมบอร์ด ตู้เย็นนะครับ เป็นบอร์ดตู้เย็นของ แอล จี รุ่นใหญ่นะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ เป็น โมเดลอะไร รู้แต่ว่าเป็นของ แอล จี เป็นรุ่น สิบแปด น่าจะประมาณ สิบแปด คิว นะครับ ตัวนี้ อาการลูกค้าบอกว่า ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้า มีสองบอร์ดนะ ที่ส่งมาให้ช่างกบนะครับ แต่คนละเจ้า ตอนนั้นบอกลูกค้าบอกเปิดไปสักพักระเบิด ฟิวระเบิด อันนี้ก็ระเบิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็น่าจะไฟไม่เข้าแล้ว ฟิวดูฟิวนะครับ ระเบิดนะครับ วิธีการเช็คนะครับ แนวทางนะครับ แนวทางเช็ค จุดต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่จริงๆนะครับ ในการเช็คว่าเริ่มจากจุดไหนนะครับ ก็คือจากตรงฟิวนะครับอันนี้ input ไปเข้าจุดนี้นะครับ กดเป็น แบบไดโอด input ถ้าเราวัดนี่มันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฟิวมันขาด ก็ฟิวออกเลยนะครับ ไม่รู้อะไรจะช็อตนะ แต่ว่าต้องเช็คก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คอย่าเพิ่งใส่ฟิว เข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งใส่ฟิวเข้าไป นะครับยังไงเราก็ต้อง เช็คก่อนนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับ เราก็ไล่จากตัวไดโอดแล้วก็ อันนี้เป็น เอส ที อาร์ เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์น่าจะเป็น เดี๋ยวบอกเบอร์แล้วกันนะครับ เป็น เอส ที อาร์ จี หกห้าห้าหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้เป็นไดโอดขาออกนะครับ วิธีเราเราวัดง่ายๆ ก็วัดไดโอดนะครับ ขาสองฝั่งนี้จะเป็นบวกลบเนาะ บวกกับลบนะครับ เวลาเราวัดปุ๊บเงี้ย มันจะขึ้นข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นปุ๊บก็ลง อันนี้จะไม่ขึ้น เนี่ยจะขึ้นข้างหนึ่ง นะครับ สลับมานี้จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นคือช็อตอยู่แล้ว ส่วนไดโอดทางเข้าก็คือไฟ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์มันป้อนเข้าไปแล้ววัดเนี่ยมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นก็คือ ช็อตแน่นอนนะครับ แต่ฟิวตรงนี้ขาดทำไมถึงขาด เราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าตัวไหนมันเสียนะครับ แสดงว่าเราก็วัดคร่อมระหว่าง ฝั่ง Input กับฝั่ง Output นะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้นมาข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกันนะครับ นั่นนะ ปึ๊บ นี่ก็คือขึ้น ศูนย์จุดห้า ก็คือเป็นไดโอดสัญลักษณ์ไดโอดอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเหมือนไดโอดตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันเป็นไดโอด bridge เนาะ ก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งลบกับ Input อันนี้ฝั่งบวกกับ Input สำหรับแนวทางเพื่อนช่างจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับ เพื่อนช่างคนไหนที่รู้แล้วก็ผ่านได้ นะครับ ผ่าน ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ก็เช็คไดโอดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็มาเช็คในส่วนของ เอส ที อาร์ นะครับ เอส ที อาร์ เช็คยังไง ก็วัด C ตัวใหญ่เลย สามร้อย โวลต์ C สามร้อย โวลต์ตรงนี้ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ตัวใหญ่ เช็คเลยคอมอย่างนี้เลย ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มมันจะบางคนก็วัดมันจะรู้เรื่องง่าย แต่มิเตอร์ดิจิตอลก็ต้องศึกษาเนี่ย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกัน นะครับ จะได้ ศูนย์จุดห้า ฝั่งนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะแวบหนึ่งก็หาย ก็คือไอ้ถ้าไอ้ตัวนี้ช็อตมันขึ้นแน่นอน อย่างเราจะวัดว่าขาไหนมันช็อตมั่ง แล้วก็ จับ ground นะครับ จับ ground ของตัวนี้นะครับ กราวของ C ตัวนี้ตรงไหนเป็น ground เราก็วัดทีละขา อย่างขานี้ ศูนย์จุดสาม ก็คือปกตินะครับ มันมีไดโอดในตัว อันนี้ช็อตเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นขาเดียวกัน เป็นขาเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ล่ะ ปึ๊บ อ่า นี่ขึ้นเราสลับดู โอ้ย อ่า จะได้ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ ถือว่าปกติ ถือว่าปกติ อ่า มาดูตัวไหนมันช็อตมั่ง ตัวนี้ไดโอด rectify ตัวนี้ก็ไม่ช็อตนะครับ มาดูตัวนี้ อ่า ทำไมปี๊ด เรามาไล่ดูปุ๊บปุ๊บ R R ตัวนี้นะ อ๋อ มันมี R นี่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำตาล ดำ ทอง น่าจะหนึ่งเดี๋ยวนะ วัดได้เท่าไหร่ ประมาณหนึ่งโอห์มเนาะ ถ้าน้ำตาลดำทองทองหนึ่งโอห์ม โอเค ก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วฝั่งอื่นมีช็อตไหม ถึงไหนแล้วก็วัดเทียบเหมือนเดิม ขานี้ปกติ ขานี้เออโอเค สลับดู ถ้าได้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ไม่ช็อต แล้วทำไมฟิวส์ตรงนี้มันระเบิด บางทีคือ อาอาจจะเป็นที่ตัวคอมเพรสเซอร์เปล่านะครับ คอมเพรสเซอร์มันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ โดยที่ว่า ตัวนี้ช่างกบยังไม่รู้แล้วว่าตัวไหนมันเสียแต่ว่าตอนนี้คือเช็ค อ่าตัวนี้ก็ไม่เสียไม่ช็อตตัวนี้ไดโอดก็ไม่ส่วนมากถ้าตรงนี้ช็อตนะ ไดโอดบิด ไม่เหลือแน่นอนแต่ไดโอดบิดเนี่ยคือไม่มีปัญหาไม่ช็อตนะครับส่วน ไอ ซี Regulate ไอ ซี Switching นะครับ ไอ ซี เอส ที อาร์ ก็ไม่ช็อตนะครับ เราอย่าเพิ่งป้อนไฟเข้าถ้าเกิดอาการอย่างนี้นะครับเราต้องเช็คก่อนนะครับส่วนไดโอดตัวนี้นะครับปกติมันไม่ค่อยถึงนี่หรอกมันจะช็อตอยู่อยู่ ฝั่งขาเข้าอย่างเดียวฝั่งขาออกนี่ยังไม่ แน่นอนเลยฟิวจะไม่ขาดแน่นอนนะครับถ้ามันช็อตโดยมากนะ อันนี้ปีดยาว ศูนย์จุดสี่ ได้เท่าไหร่ โอ้มีไฟค้างแน่เลย ช่างกบมีไฟค้าง รู้สึกไฟค้างมาจากเขาเลยนะครับจากลูกค้าที่ลองแน่เลย ช่างกบก็ไม่รู้ว่าฟิวขาดเกิดจากสาเหตุอะไรนะ คือถ้าออกจากตู้แน่นอนนะครับ อาจจะมีการกระชากหรือว่า อ่า อ่ารอแป๊บนึงอ่านะครับ ได้ประมาณนี้ ศูนย์จุดสี่ เป็นไดโอดเนาะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ อ่ะช่างกบจะลองป้อนไฟเข้าป้อนไฟเข้า แล้วก็เอาฟิวตัวนี้ออกนะครับเอาออกแล้ว ฟิวตัวนี้สิบห้าแอมป์ เอาออกจะได้ยินเสียงรีเลย์เราต่อสมมติว่าเราไม่มี ตัว ปลั๊กเหมือนช่างกบที่กบที่ปลั๊กเหมือนช่างกบที่เคยทำให้ดูนะครับที่กบ เคยทำให้ดูหลายคลิปนะครับ เป็นปลั๊กแบบต่ออันนี้เราก็มาใช้หลอดไฟแบบนี้นะครับต่อแทนฟิวเลยนะครับ เอาเป็นร้อยวัตต์ประมาณร้อยวัตต์ได้อันนี้ช่างกบไม่มีนะครับพอดีกลับบ้านมาต่างจังหวัดก็เลยเอางานมาทำด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้หลอดประมาณ ห้าวัตต์หรือสิบวัตต์สิบวัตต์มั้ง สิบวัตต์หรือสิบสองวัตต์หรือสิบห้าเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ใช้แทนได้นะครับจริงๆใช้ร้อยวัตต์ได้ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ ใส่แทนตรงฟิวนะครับ ตรงฟิวเลยตรงนี้เราก็มา test เครื่องดูว่ามันทำงานแต่ถ้าหลอดมันหลอดถ่วงมันแบบ มันติดแบบแดงแบบ ไม่มีไฟออกเลยนะเราก็วัด ถ้าหลอดประมาณ เท่าช่างกบนี่มันจะแดงมากเลยนะมันจะติดสว่างเลยนะตัวนี้ ถ้ามันติดโหลดที่มันมีช็อตอยู่นะครับ อันนี้ลองดูนะครับช่างกบหาแล้วนะครับทางฝั่งขาเข้ามันมีตัวช็อตนะครับเราก็มาดู ว่ามันจะมีตัวช็อตไหมเอ่ยนะครับ มาเสี่ยง โดยใช้แบบนี้แต่แบบนี้ถ้ามันช็อตมันก็ ไม่ระเบิดไม่อะไรนะ มันจะบล็อกไปเลยตัวไฟก็จะขึ้นที่หลอดไฟนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง กบก็ยังหา ฝั่งขาเข้าไม่ออกไม่มีนะครับ ฝั่ง switching อ่ะนะครับไม่มีตัวเสีย เรามาดู เนี่ยแบบเนี้ยคว่ำเก่าคว่ำใหม่ตรง ฟิวเลยนะครับก็ประมาณนี้มาดูกันเลย ถ้าได้ก็คือจบเลยนะครับ อันนี้แนวทางเช็คพูดอีกทีนึงนะครับเป็นแนวทางเช็คนะครับแนวทาง สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่จริงๆนะครับ จะได้ความรู้ วิธีเช็คยังไงเช็คแบบไหนเริ่มต้นนะครับอันนี้ยังไม่เคยกล่าวถึงยังไม่เคยพูดถึงเลยนะ กับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ว่าเออบางทีมันก็มีมีพูดอยู่แต่ว่ามันอาจจะลืมๆนะครับไม่เห็นคลิปไม่รู้ว่าคลิปไหนวัดดูนี่อันนี้ไฟห้าโวลต์นะครับ เสียบปลั๊กไฟเลยหนึ่งสองสามเอาติด ติดแล้ว อ่า ทำงานนะครับป๊อกแป๊กเลยได้ยินไหมเพื่อนช่างนี่มันจะสว่างแค่นี้นะครับแต่ถ้ามันสว่างเยอะกว่านี้แสดงว่ามีตัวช็อต เดี๋ยววัดไฟห้าโวลต์ อ่าสิบเอ็ดโวลต์ ห้าโวลต์อ่าถือว่าปกตินะครับ ไฟสามร้อยนี่จะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าเพราะว่าไอ้หลอดถ่วงไอ้หลอดผ่านตัวนี้มันมันวัตต์ต่ำนะเดี๋ยวจะวัดให้ดู มันจะได้ไม่ถึงสามร้อยปกติได้สามร้อยนะเห็นไหม แสดงว่าทำงานได้อาจจะมีการกระชากหรือพวกคอมพิวเตอร์มันมีปัญหา บอกว่า อยู่ดีๆตู้เย็นก็ไม่ทำงานตู้เย็นไฟไม่เข้าเลย มาดูนะไฟจะได้ประมาณสองร้อยกว่า เพราะว่าหลอดเนี่ยมันสว่างแล้วก็ดับ มาดูนะ ดูนะครับ เนี่ยได้ประมาณสองร้อยสามสิบกว่าเห็นไหมครับ ได้นิดเดียวเพราะว่าไอ้หลอดถ่วงมันน้อยไงถ้าหลอดถ่วงร้อยโวลต์ จะได้เยอะกว่านี้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้แนวทางเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ได้ตามนี้นะครับถ้ามันหลอดสว่างมากแสดงว่ามีตัวช็อตแน่นอนเราต้องหาอีกที่หนึ่งนะครับหาอีกรอบ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ มือเก่าก็เลื่อนๆผ่านได้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับรับชมทุกๆคลิปเลยนะครับหวังว่า แต่ละคลิปจะได้มีประโยชน์คงมีประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับผม